ครับสวัสดีครับแอมนะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานลูกค้านะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับเพื่อสมาชิกต้องการที่จะนำไปต่อกับYaesu 736นะครับแล้วก็แปลงออกมาให้ใช้กับ Icom SM-8 ได้นะครับก็ตอนนี้ ดำเนินการให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เตรียม Icom SM-8 มาแล้วนะครับก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ Yaesu จะไปใช้งานกับ Icom ก็จะ up down ไม่ได้นะครับก็จะ TX ได้อย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเสียบสายไมค์ของ SM-8 นะครับที่กล่องแปลงนะครับ เสียบไว้เลยนะครับ แล้วก็ นำไปเสียบกับ Yaesu 736นะครับ736กล่องที่เราทำมาตะกี้นะครับไปเสียบกับ Yaesu 736นะครับ ก็ไม่มีอาการช็อตใดๆนะครับ นิ่งอยู่นะครับ แล้วเราก็มา ทำการสั่ง TX ที่ SM-8 นะครับ736ทำงานอยู่นะครับ ฟังก์ชันล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบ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  ครับก็สวิตช์ของผมมันจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับมันก็คอดแคดคอดแคดนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ของส่วนตัว ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เอาไว้ทดสอบอุปกรณ์เฉยๆนะครับอยู่ดีๆมันก็มีความเสื่อมของอุปกรณ์ตามมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือเท่าที่ทดสอบก็คือใช้งานได้กับ736เป็นปกตินะครับโดยผ่านกล่องแปลงตัวนี้นะครับโดยผ่านกล่องแปลงตัวนี้นะครับ เอา736ไปคุยกับ Icom SM-8 นะครับก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับเสียงดังฟังชัดครับผมก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ